คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เชิญชวนหรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรตั้งใจเรียนจะดีกว่านะครับ ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ มามามา เจอกันอีกแล้ว วันนี้เราอยู่เกม Phonix rises เหมือนเดิมนะ เป็นเกมโปรดที่ผมเล่นบ่อยมาก ถ้าใครดู stream ก็จะรู้เลยนะ ก็วันนี้เลิกเพิ่งเลิกงานมา มีทุน ห้าร้อย บาท มาดูกันว่าสุดท้ายเราจะได้เท่าไหร่นะ ส่วนใครที่ดู stream ผมบ่อยแล้ว หรือว่าแบบอยากตามมาก็แปะไว้ให้ด้านล่างนะครับทุกคน วันนี้เราจะเล่นแบบว่ารวดเร็วทันใจ รอบละสิบบาทเลยแล้วกันนะ ไม่อยากรีรอลำลีลำไรลำรอนนะทุกคน ยี่สิบบาทเลยปะ รอบยี่สิบบาทก็น่าจะได้อยู่นะ ก็ห้ารอบร้อยถูกปะอ่ะโอเค ไปกันเลย โอ้ยมาถึงเป็นการเริ่มต้นที่ดีทุกคน คือผมจะบอกว่าเกมนี้คือได้ Y กับเรียงอักษรก็แตกแล้ว ถ้าได้ไข่ก็ free spin แค่นั้นเอง แต่จุดจุดแจ็คพอตเนี่ยมันอยู่ที่การฟรีการ free spin ไว้ทุกคน ทำไมผมชอบเล่นเกมนี้หนึ่งเลยมันเล่นง่าย ไม่มีการซื้อ scatter นะ ไม่มีการซื้อฟรีคือกดอย่างเดียว แล้วก็การหมุนฟรีเนี่ย หมุนหนึ่งครั้งคูณสองคูณสี่คูณหกคูณแปดไปเรื่อยสิบสามครั้งหรือสิบครั้งนี่แหละผมจำไม่ผิดแล้วคุณคิดดูว่าถ้ามันแตกหนึ่งทีก็รู้เรื่องแค่นั้นเองนะครับ นี่คือนี่คือเกมโปรดของผมเลยสำหรับ Phonix rises แตกบ่อยมาก แล้วผมต้องบอกว่าค่ายนี้ด้วยนะ ค่ายนี้คือเล่นมานี่แตกตลอดนะ ใครที่แบบเล่นเว็บอื่นแล้วแบบโดนโกงโดนโกงมานั่งบ่นก็ช่วยฟังกันนิดนึง แล้วก็ตามมาอย่าไปแบบฝืน อย่าไปทะเยอทะยานแบบว่าคิดว่าแบบสักวันจะต้องเป็นวันของมึงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอก มึงก็โดนอยู่อย่างนั้นแหละ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะ ก็มาเล่นเว็บนี้ได้เลย ผมแปะไว้ให้ด้านล่าง ไม่เคยโดนโกงแล้วเล่นมาสักพักแล้วด้วย stream บ่อยมาก ใครที่เห็นก็จะรู้อยู่นะทุกคน แต่ตอนเนี้ยคือมึงไม่ออกให้กูเลยเหรอ ฮัลโหล baby เอาหน่อยดิเฮ้ย โหมาดูแล้วแม่งดวงแม่งวันนี้แม่งไม่ค่อยมาว่ะทุกคน นี่ผมไม่ได้เป็นหน้าม้าเลยนะ นี่ผมเล่นแบบเป็นนักเล่นทั่วไปนะ ทุกคนดูว่ามันไม่แตกเลยนะเว้ย เดี๋ยวมาหาผมนู่นนี่นั่นนี่ส่วนใหญ่ก็จะได้ไง แต่บทที่ไม่ได้มันก็มีนะเว้ยเพื่อนนะ Phonix rises ตามกันมา พี จี ค่ายนี้เนี่ยไงมาแล้ว วาย สามโหให้กูแค่นี้เหรอ จะหมดตัวแล้วนี่ ทุนน้อยเล่นได้ตามสบายเลยนะทุกคน เรามาดูกันว่าเราจะได้จบที่เท่าไหร่ คือเอาจริงๆอ่ะ ถ้ามันมาในรูปแบบเนี้ย ถ้าหมดห้าร้อยอ่ะ ผมอยากจะแนะนำให้เปลี่ยนเกมนะ ไม่อยากให้เล่นฝืน อย่าไปฝืนมันเกมไหนแม่งเล่นไม่ออกก็ต้องเปลี่ยน อย่าไปแบบ อืมจะเอาดวงอย่างเดียว แต่ตอนเนี้ยเริ่มละ เริ่มรู้สึกแล้วเนี่ย เริ่มจะจุกเสียดแน่นท้องละ เหลือสามร้อยแล้วเนี่ย เฮ้ย Phonix rises ฟีนิกซ์ทะยานสู่บนท้องฟ้า พูดอวยมึงซะเยอะเลยนะเนี่ย แล้วก็คือสองสาม stream ที่ผ่านมา โอ้โห ไปดิ ดูกันไปดิ รางวัลเมกะแฟนตาซีไปเลยนะทุกคน ดูกันไปดิ โอ้โหก้อนโตซูเปอร์ไปแล้ว เอาไป โอ้โหให้กูสามร้อยเองนึกว่าสามพัน <laughs> ดูมันแตกหน้าแบบว่า ดูมันเรียงดีแบบหน้าตกใจปะห้าใบเหมือนอะ <laughs> หกใบเหมือนด้วยจริงๆอะ เอา เบิร์นเฉยเลย รวบยอดเว้ยทุกคน รวบยอด เริ่มมาแล้ววะ เริ่มมาแล้ว ใครเข้ามาดูใหม่ก็พูดคุยกันได้นะทุกคน ผมไม่กัดพูดคุยได้หมดเลย พี่เล่นเกมนี้อีกแล้วเหรอ เอาแน่นอน โห เกมโปรดผม ไม่เล่นได้ไงอะ ได้เท่า ได้มาเท่าไหร่แล้วกับเกมนี้ เอางี้ดีกว่า ต้องพูดว่าได้มาเท่าไหร่แล้วกับเว็บนี้เกมนี้ดีกว่า ใครสนใจก็ลิงก์ด้านล่างนะทุกคน นี่ไปดิ เฮ้ย ออกบ่อยยังวะ วาย หก วาย ห้า ห้าใบเหมือน หกใบเหมือนออกบ่อยมากเลยวะ ออกสองรอบแล้วนี่ เออ งบน้อยเล่นได้นะทุกคน วันนี้ผมทุนห้าร้อยตอนนี้ได้มากำไรละห้าร้อยบาทนะ เรื่อยๆไปทุกคน อย่าไปท้อ อย่าไปซีเรียส กดทีละห้าบาทเอง โห ค่าขนมเด็กนะ เวลาไปเที่ยวนะโห วันนี้จะรุ่งอีกไหมครับ โอ้โห ไม่รู้เลยว่ะ ปลายทาง เดี๋ยวรอดูกันไปครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอาอีกแล้ว ลุงปะล่ะ ดูดิ ลุงปะล่ะ ไม่อยากจะคุยหรอก การันตีจริงๆ ดูดิ มันเข้า มันเข้าบ่อยมากทุกคน มันเข้าง่าย เข้าบ่อย เข้าแบบกระจุยกระจายเลยนะเว้ย แต่บทที่จะไม่ได้มันก็มีแหละ แต่คือบทที่มันจะเข้านี่คือแบบ อื้อหือ สยองอ่ะ จริง เราสิบบาทเลยดีกว่าวะ เนี่ย เราสิบบาทเลยดีกว่าวะ โห คนมันเป๋าหนัก อุ้ย อุ้ย ลุกไม่ขึ้นว่ะ โอ้โห ลุกไม่ขึ้นมาเพื่อนกระเป๋าหนัก ไง <laughs> เดี๋ยวโดนจะฮาให้ อ๋อ ฮาเลยเพื่อนมาเลย เดี๋ยวก็รู้กัน โถ ไม่อยากจะซุยลุยซุยไล่หรอก มาเด้ เอ้ย เอ้ย อย่างเงียบนานดิ สิบบาทเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวพอกดห้าบาทนั่นแหละแม่งแตกเลย กดเยอะๆแม่งไม่แตก มันชอบกวน จะไปดิ ห่านเอ้ย ห่านเอ้ย <laughs> คำหยาบไม่ได้นะทุกคน ใช้คำว่าห่านแทนแล้วกัน ไอแอนิมอล มึงจะออกให้กูหน่อยไม่ได้เหรอ ไอห่าน โอ้โห เอ้ย สามสิบบาท free spin โชว์คนดูไปหน่อยดิเนี่ย ข้อดีของเกมนี้คือการ free spin เว้ย คูณสองคูณสี่คูณหกคูณแปดอ่ะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นอ่ะ ไปย้อนดูได้เลยในคลิปช่องนี้นะ ช่องเก่า ตอนที่ stream มาที่ผ่านมาเกมนี้เล่นบ่อยมาก มันจะมีให้ดูอยู่นะทุกคน บอกว่าโห ติดใจอ่ะ ใครอยากตามมาก็ลิงก์ด้านล่างนะครับผม เว็บนี้การันตีไม่มีโกงครับผม เล่นมานานแล้ว โกงมา stun หน้าผมได้เลย จริง ก็เห็นอยู่ stream ให้ดูอยู่โถ บัง บังไม่ได้มาเล่นๆนะครับ บัง เฮ้ย ไปต่อจะท้อสองร้อยสี่สิบสามวิธีไป เฮ้ยเอาหน่อยดิ รอบสิบบาทนี้เออวันนี้ free spin ไม่มาเลยทุกคนแต่ว่าเรียงวายเนี่ยห้าใบเหมือนนี่ออกเยอะมากเลยว่ะ เฮ้ย free spin นี่เออสวยงามทุกคนดูนะทุกๆการหมุนฟรีจะเพิ่มตัวคูณบวกหนึ่ง และสิบสองครั้งอ่ะไม่ต้องแตกคือหมุนไปเถอะสิบเอ็ดครั้งไม่แตกแต่แตกครั้งที่สิบสองก็แจ็คพอตอยู่ดีผมบอกให้สิบห้าคูณหนึ่งไปแล้วอ่ะล่าสุดดูกันไปพร้อมๆกัน Phonix rises เกมนี้ความทะเยอทะยานแน่นอนผมบอกเลยกระจายกระเป๋าตังค์นี่แน่น ใครอยากตามมาลิงก์ด้านล่างครับผม สวัสดีครับพูดคุยกันได้ครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Phonix rises นะ จัดไป เหลือสี่ครั้งเห็นปะไม่แตกไม่เป็นไรขอแตกรอบสุดท้ายอะพอเนี่ยสามสิบโอ้โหยี่สิบเจ็ดบาทเองวะเฮ้ยหลักร้อยดิ แตกหลักร้อยดิ คูณสิบเอ็ดแล้ว สวยงามห้าสิบสามบาทคูณสิบเอ็ดนี่ไงผมถึงบอกว่าเนี่ย มันแค่นี้เว้ยเกมนี้มันดีตรง free spin เว้ย สิบสองครั้งไม่แตกเลยมันเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยต้องแตกสักครั้งหนึ่งถ้ามันแตกครั้งหนึ่งแล้วแตกทางหลังเนี่ยรู้เรื่องบอกเลย ห้าร้อยไปดิเห็นปะแล้วคูณไปอีกสิบสองถ้ารอบนี้แตกก็แจ็คพอตอยู่โอ้โหสามสิบหกบาทนี่เลยข้อดีแล้วเกิดคุณเล่นหลักร้อยอ่ะแบบได้ทีพันหนึ่งสองพันแล้วมันคูณยี่สิบกว่าเงี้ยโอ้โห บอกเลยหัวใจวายนะเว้ยจริงวันนั้นไปย้อนดูคลิปผมได้เลยทุกคนใครดูคุณใครดูบ่อยๆทุกคนจะรู้วันนั้นแตกเท่าไหร่ได้มาเกือบโอ้โหไม่อยากจะคุยหรอกจริง โชว์วันนี้เลยดีกว่าห้าสิบบาทเลยปะล่ะ ก็จัดไปดิ ไม่เคยหยองอยู่แล้วน้องจริงพี่อะ แตกโชว์ไปหน่อยดิเพื่อนเฮ้อโอ้โหยี่สิบห้าบาทนี่เงอ มาดิ แบบนี้นะครับการันตีคุณภาพทุกคนเข้าง่ายเข้าบ่อยเข้าแบบกระจุยกระจายไม่มีโกงแน่นอนการันตีตามมาได้ครับลิงก์ด้านล่างนะไอเว็บไหนมันโกงอย่าไปเล่นพูดเป็นสิบรอบแล้วไม่เคยเชื่อกระจายกันเลย พี จี ตามมา พี จี ครับผม เอ็ม จี เอ็ม Wallet สองร้อยยี่สิบห้าที่คิดดูถ้าเมื่อกี้คูณนะมึงบันเทิงอะ free spin โชว์ไปหนึ่งทีปะล่ะ เริ่มเจ็บหนักแล้วเนี่ยเริ่มเจ็บหนักแล้ว เฮ้ย โอ้แม่งแรงไปว่ะแรงไปว่ะรอบห้าสิบอะ แม่งไม่ออกทีแม่งสองทีร้อยสองทีร้อยยังไม่ถึงหมื่นไงในแบบ มือหวามากไม่ได้ถ้าเงินเหลือๆก็ยังโอเคอยู่ เดี๋ยวพอกดยี่สิบแม่งออก free spin นั่งกูจะหาให้เพื่อน นี่ stream วันไหนครับจริงๆก็ stream ทุกวันนะทุกคน stream ทุกวันแหละ แต่วันไหนไม่หายไปก็คือไม่ได้ stream แค่นั้นแหละ ไม่ได้กวนนะไปอ้าวฟรีโอ้โหเนี่ยเห็นปะ โอ้ยตอนกดห้าสิบไม่ออกอะเพื่อน free spin อีกแล้วเว้ย จะไปดิ จะไปดิ คูณสามไปดิ โอ้ย เอาหน่อยดิล่ะ เออยี่สิบสี่ ไป เออสามสิบสวย โอ้ย ไม่ได้เบิ้ลเลยวะ โอ้โหตีสองบาท ไอ้มันมันแจกน่ารักจังอะไอ้ฮาน ไอ้ฮานมึงแจกน่ารักเกิน โชว์ของเลยดิเออนั่นแหละสวยงาม ไง เนี่ย สวยพี่สวย เลขสวยๆเลขกลมๆทุกคนเหลืออีกสองครั้งนะยังไม่หมดนะ โอ้โหหกบาท อะไรวะ โอ้โห นี่ยังถือว่าได้ไม่เยอะนะผมบอกให้ จริงแต่ถามว่าเกมนี้เนี่ยมันคุ้มตรงนี้แหละตรง free spin นี่แหละ ขอให้ได้เถอะ free spin เดี๋ยวรู้เรื่องเลยอะได้คืนทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปอะจริงๆ อันนี้แม่งของจริง โอ้โหเรียงห้า รู้เรื่องโหรอบหลักตอนกดห้าสิบบาทแม่งไม่ออกเว้ยกดยี่สิบแล้วออกจังเลย ห่านจริงๆเลยมึงนี่ กดห้าสิบก็ได้เนี่ยอะ ไอ้แอนิมอล แตกโชว์คนดูไปหน่อยดิเพื่อน ห้าสิบ โอ้โหสามเจ็ดบาทกดห้าสิบมึงให้กูสามเจ็ดบาทอ๋อ ทีเมื่อกี้นะ free spin สวยงามเดี๋ยวดูเลยทุกคน ฮู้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  เอาไปดิ เอาไปดิรอบห้าสิบ free spin นะครับงบห้าร้อยอะครับวันนี้น้องๆ ใครอยากสนใจตามมาก็ลิงก์ด้านล่างครับผมเว็บนี้การันตีแน่นอนอย่าเข้าง่ายเข้าบ่อยมากเข้ากระจุยกระจาย คูณห้าเดี๋ยวล่าสุด จะไปดิ การันตีโดยผมเลยจริงเนี่ยสามร้อยสิบสองคูณหกไปดิ ไงล่ะ เน้นๆปะล่ะทุนห้าร้อย ไงล่ะ บอกแล้ว การันตีชื่อนี้ไม่มีคำว่าโหเด็กติ๋ม เว็บนี้ไม่มีเด็กติ๋มบอกเลย โอ้ยแต่เว็บมันโกงผมก็ไม่มา stream ให้ดูหรอกทุกคนโหอย่าถามแบบนี้ดีกว่า จริงผมก็ใช้เงินเล่นผมก็เป็นนักเล่นแบบคุณนะถูกป่ะ อะเดอะเดใครที่ไม่ดู stream บ่อยจะรู้ว่ามันก็มีช็อตเสียเว้ย ดูแฟนตาซีไปดิหมุนฟรีสิบสองครั้งเรามารวมว่ามีเท่าไหร่กดห้าสิบบาทอ่ะ โอ้ยสองพันห้าศูนย์ห้าร้อยอ่ะดูดิสยองปะล่ะ เงินเริ่มเฟื่องฟูแล้วกดทีละร้อยเลยดีกว่าโชว์คนดูเอง free spin โชว์คนดูไปหนึ่งรอบดิหนึ่งร้อยโอ้โห เฮ้ย พูดอยู่นั้นขัดคำเลยก็โชว์คนดูซะแล้ว ผมมั่นผมค่อนข้างมั่นใจมากเลยเว้ยเล่นเกมเนี่ยจริงๆรอบแรกเหมือนจะไม่ได้แล้วนะเว้ย เหมือนจะแบบงิดแล้วอะ ไม่งิดเว้ย โอ้โห เกมนี้จริงผมบอกเลยแม่งแม่งแบบ แตกง่ายอะ แตกง่ายมากอะ ขอสักอีกสักพันหนึ่งแล้วกันพอละ เพราะว่าฝันดีแล้วคืนนี้เอาเล่นวันละน้อยๆทุกคนเอาเท่าที่เราไหว ผมจะแนะนำเลยนะเอาเท่าที่ไหว บางคนเล่นแม่งเอาเป็นเอาตายเลยไปเอาคงเอาคืนไม่ต้องเล่นขนาดนั้นหรอก ได้ก็คือได้เสียก็คือเสียต้องยอมรับความจริงไป ได้ก็ต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ ไม่งั้นโดนรวบคืนหมดแน่ ถ้าแบบอยากจะแบบไอเนี่ย เรามีกำไรแล้วเราก็วันอื่นเรายังเล่นได้นะทุกคน อันนี้ผมบอกแบบ ด้วยความเป็นห่วงจากใจจริงนะ เอาตามนี้แล้วกัน มา วันนี้ก็จากทุนห้าร้อยนะครับทุกคน เราได้มาพันแปดพันนะ ใครที่ดูตั้งแต่ต้น stream ก็จะเห็นว่าเออเนี่ย ผมบอกว่าทุนห้าร้อยเนี่ย เดี๋ยวเราดูกันว่าเราได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราได้แปดพันนะทุกคน เท่ากับว่าเรากำไร เจ็ดพันห้าร้อย บาท ทำงานทั้งเดือนอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย อ่ะ ผมบอกเลย การันตีเลยครับ เว็บนี้ เข้าง่ายมาก เข้าบ่อย เข้ากระจุยกระจาย ใครสนใจลิงก์ด้านล่างนะครับผม สำหรับวันนี้ผม นอนหลับฝันดีแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ครับผม